สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เอ่อมื้อนี้เนาะจ้าแมวอ่ามาโปแลนด์เนาะจ้า อันนี้เนาะ ตอนเนี้ยแมวอยู่ตลาดโปแลนด์เนาะจ้าเดี๋ยวแมวสิพามาย่างเบิ่งเนาะจ้าว่าตลาดโปแลนด์มีอิหยังขายแน่เนาะจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในกันจ้า อันนี้ร้านดอกไม้เนาะจ้า อืม Sister schön ne?
Mhm.
อือหือ อันนี้เพิ่นขายเครื่องดื่มเนาะจ้ะ อืม Gemüse
Oh.
ที่เสือใช่สิ มันมีเห็ดปลอม
Ich weiß. Ich weiß. Pilze.
เนี่ย อู้ Große Kohl.
Ja, alles. Guck mal die äh, Pfirsiche und die Pflaumen.
Ja. อันนี้แมวอยู่อ่าตลาดอยู่โปแลนด์เนาะจ้ะ มายางตลาด มาอันมาเติมน้ำมัน <laughs> ก็เลยแวะยางตลาดเนาะจ้ะ ห้าเบิง อืม อันนี้มันเป็นอัน แนวตกแต่งสวนเนาะจ้ะอุ้ยหลายเลย <laughs> เนี่ยฟังนี่โอ้ยนี่สบูดาใช่สิ อืม เป็นไอ้รูปปั้นตกแต่งสวนเนาะจ้ะ นี่ ดีอยู่คนบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ คนบ่ค่อยหลายดี แต่ว่ามื้อนี้อากาศหนาวเนาะจ้ะ สิบห้าองศาแบบบ่มีแดด อืม หลาย อันนี้แมวเขามาข้างในเนาะจ้ะ มันสิเป็นน่าจะเป็นคล้ายๆอัน พวกโบเบ้พวกอิหยังบ้านเฮาหรือเปล่านะ ตลาดขายส่งอะเนาะ ของหลาย หลาย ตลาดอยู่นี่เนาะจ้ะเขาเจ้ามีหม่องขายยาสูบหลายหลาย นี่เป็นผักเนาะ เครื่องดื่มอันนี้ข้างนอกรอบๆเนาะจ้ะ โอ้ชาสี Was ist das?
Kürbis.
อ๋อบอก อื้อพะนะจ้ะ
Yes, our bottle Kürbis. It looks like a bottle.
เนี่ย
Funny.
เฮียชาสีเกมูเสือ ผักซี่ไหมจ้ะ ผักซี่ แล้วเบิ่งอันนี้ฟักทอง ไม่ใหญ่ใหญ่แล้ว <laughs> มีแต่แนวใหญ่ๆ ฟังทางนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารเนาะจ้ะ รอบๆจะเป็นร้านอาหาร มื้อนี้เนี่ยฝนกำลังเริ่มจะลิ่นเนาะจ้ะเนี่ย อืม แฟนแมวบอกว่าอยู่เนี่ยเป็นน่าจะเป็นประมาณอ่าคล้ายๆมีขายส่งเนาะจ้ะถ้าเฮาซื้อหลาย ก็ได้ในราคาถูกเนาะ นั่นแหละ ยาสูบหลายจ้ะน่าจะเป็นพวกแบบว่าจังไดล่ะ คือตลาดอีหยังโบเบ้พวกอีหยังของบ้านเฮาเนาะ เพิ่นมีขายหลายอย่างจ้ะใหญ่ ใหญ่แฮง แมวอาจจะถ่ายบ่บ่ได้หมดเนาะ ยายาชาสิ เฮีย
Show me one.
มันขายตะกร้าเนาะ แฟนแมวเราเบิ่งไอ้รองเท้ามันเป็นคล้ายๆพวกไอ้ขนสัตว์เนาะจ้ะ เป็นตะอุ่นดีเนาะหน้าหนาวนี่
No bo on jest tam na imprezie, coś tam się zadarzyło, nie? I to
อันเนี้ยแมวออกมาแล้วนะจ๊ะอันแมวใดนี่แม่ ได้ตะกร้าตัวนี้เนาะ ได้ตะกร้าใบเดียว <laughs> จักสิซื้อหยังแบบว่าเทิงมาแบบว่ามามาสายพร้อมเนาะจ้ะ อันนี้เขาเจ้าเริ่มจะปิดมาแล้วก็เลยเนี่ยกำลังสิพากันกลับเนาะจ้ะ แมวซื้อตะกร้าไปอ่า fünfzehn Euro ใช่สิ
Zehn.
เส้นอ๋อตะกร้าเนี่ยสิบยูโรนะจ๊ะ กะกะมื้อนี้แมวจะกลับแล้วนะจ๊ะกะผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะ เพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไป จ้ามื้อนี้ไปแล้วขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนที่เข้ามา รับชมวิดีโอของเฮานะจ้า <laughs>